โอเคนะครับ วันนี้เรามาเล่น 4v4 นะครับ ซึ่งแถวๆนี้มันไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะเพื่อนผมเล่นไม่ตึงแล้วผมก็เล่นไม่ตึง มันเตรียมบุกแล้วครับ จังหวะนี้ มันกลายเป็นบอทแล้วนะครับหนึ่งคน นั่นไงมันแอบอยู่หลังเสานะครับ จากนั้นมันโดนดักนะครับ ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วนะครับ จังหวะนี้ รอดหรือไม่ก็ตายนะครับ จังหวะนี้ ไม่รอดก็ตาย โอ้ ไม่ออกอะไร เกมบั๊ก เกมบั๊กคนดูเกมบั๊กอะ เกมมันเล่นไม่เป็น ทำให้เป็นบอทไม่พันยา จะออกเกมครับปะ เอาเกมทามา มันมีอะไร
Yeah,
ออก เกมทำ
I really hate to say this, but it's time to fall back.
ซื้อพาราฟอร์มมาหนึ่งอัน จะได้คอยช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ โดนนำไป 3-0 จะปวดหัว นี่นะครับความช่วยของผมนะครับ
ไปตรงนั้น
มันล้นถ้าจริง ที่กลายเป็นบอทสอง เพราะพวกเองอะเล่นไม่ตึงเอง ยังมีหน้ามาออก
First blood.
จบไม่สวยเลย ได้หนึ่งคิว คิวเนี่ย ชีวิต ฉันอยากได้ไอเทมนี้ อันนี้ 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 แล้วก็อันนี้อยากได้จุดจุด ไปได้
Don't blink. The show's about to begin.
เน็ตเน็ตเน็ตออนเน็ตออนเน็ตออน ไปดูแล้ว มาดูได้ มาที่แบงงานมันมาบ้าได้เดี๋ยว มา1-1เหรอถ้าเกิด1-1ฉันมีโอกาสนะ ใช่ไหมครับคนดู